สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูป่าปริชาติแก้วม่วงอีกครั้งหนึ่งในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องที่เราจะได้เรียนรู้เราจะได้ดูจากหนังสือเรียนฟรีเล่มนี้นะคะแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะอาณาจักรสุโขทัย ผังสาระการเรียนรู้อาณาจักรสุโขทัยเด็กๆจะได้ศึกษาพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยประวัติและผลงานบุคคลสำคัญสมัยสุโขทัยและภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยค่ะ เรื่องวันนี้ในคาบนี้ชั่วโมงนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอประวัติและผลงานบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยสมัยสุโขทัยมีบุคคลสำคัญมากมายในจำนวนนี้นะคะเช่นพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วก็พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยนะคะเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความสำคัญเนื่องจากพระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายประการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่สุโขทัยต่อไปเราไปดูลำดับของพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยก่อนนะคะ ลำดับที่หนึ่งพ่อขุนศรีอินทราทิตนามเดิมคือพ่อขุนบางกลางหาวปีที่ขึ้นครองราชย์ก็คือปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง พระองค์ที่สองคือพ่อขุนบานเมืองซึ่งเป็นลูกของพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะปีที่ขึ้นครองราชย์ก็คือไม่ปรากฏปีแล้วก็ปีที่สิ้นสุดก็คือปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตเหมือนกันค่ะปีที่ขึ้นครองราชย์ก็คือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะลำดับที่สี่พระยาเลอไทย ปีที่ขึ้นครองราชย์ก็คือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ปีที่สิ้นสุดไม่ทราบปรากฏแน่ชัดนะคะ ลำดับที่ห้าพระยาง่วนำถมพระยาง่วนำถมปีที่ขึ้นครองราชย์ก็ไม่ปรากฏปีแน่ชัดนะคะส่วนปีที่สิ้นสุดคือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะพระมหากษัตริย์ลำดับที่หกในสมัยสุโขทัยนะคะพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย ปีที่ขึ้นครองราชย์ก็คือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ลำดับที่เจ็ดพระมหาธรรมราชาที่สอง ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบสอง ลำดับที่สามพระมหาธรรมราชาที่สามนะคะอ่าขอประทานโทษค่ะลำดับที่แปดนะคะพระมหาธรรมราชาที่สามปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง สิ้นสุดปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ค่ะและพระมหากษัตริย์ลำดับสุดท้ายในราชวงศ์พระร่วงในสมัยสุโขทัยก็คือพระมหาธรรมราชาที่สี่ค่ะ ราชธานีสุโขทัยชื่อของเมืองที่แปลว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข รู้จักกันดีว่าเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำให้ภาพของสุโขทัยเป็นดั่งเมืองแห่งความฝันนครแห่งความสุข ปัจจัยภายในในการตั้งเมืองนะคะมีขวัญและกำลังใจดีนะคะเนื่องจากมีผู้นำที่เข้มแข็งใช่ไหมคะมีขวัญและกำลังใจดีนะคะรักความเป็นอิสระบ้านเมืองมีความอุดมสมบูรณ์นี่คือปัจจัยภายในในการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย ปัจจัยภายนอกนะคะขอมมักจะรุกรานนะแล้วการที่ขอมขยายอาณาเขตมาถึงบริเวณสุโขทัยก็ถูกรวบไปด้วยแล้วก็มีการสร้างปราสาทเป็น ความศรัทธาของชนชาติขอมซึ่งปรากฏเป็นวัฒนธรรมอารยธรรม ที่เป็นสถานที่โบราณที่ปรากฏไว้ในประเทศไทยณปัจจุบันนะคะ ด้านเศรษฐกิจสมัยสุโขทัย มีการค้าขายได้อย่างเสรีค่ะ สินค้าที่ส่งออกสำคัญก็คือเครื่องสังคโลกเครื่องสังคโลกเป็นอย่างไรอ่าประมาณนี้ค่ะ ที่เป็นภาชนะดินเผานะคะเพื่อเอาไว้บรรจุอาหารต่างๆนะคะแล้วก็ของป่าต่างๆเช่นสัตว์ สัตว์ป่าไม้หอมหนังสัตว์งาช้างนะคะเป็นสมุนไพร สุโขทัยได้ส่งราชทูตไปเยือนจีนได้ติดต่อด้านการค้าขายและสินค้าสำคัญก็คือเครื่องสังคโลกนั่นเองค่ะ บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย บุคคลแรกก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ต่อสู้กับอิทธิพลขอมในสุวรรณภูมิและ ร่วมมือกับพ่อขุนผาเมืองใช่ไหมคะร่วมมือกับพ่อขุนผาเมืองในการต่อสู้ขับไล่ขอมออกจากดินแดนสุโขทัยเสร็จแล้วจึงสถาปนาสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี พระองค์ที่สองพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์นี้เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพระองค์ได้ทรงประดิษฐ์พยัญชนะสระและวรรณยุกต์นั่นก็คือต้นแบบของภาษาไทยนั่นเองค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปีที่ขึ้นครองราชย์นะคะก็คือปี หนึ่งพั เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ปีที่สิ้นสุดก็คือไม่ปรากฏปีที่สวรรคต พระราชประวัติพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงมีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว ทรงเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง แห่งอาณาจักรสุโขทัย พระองค์อภิเษกสมรสกับนางเสืองนะคะพระนางเสือง พระธิดาของพ่อขุนศรีนาวนำถุม มีพระราชโอรสซึ่งเป็นกษัตริย์ลำดับต่อมาก็คือพ่อขุนบานเมืองและพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คือเมื่อครั้งยังเป็นพ่อขุนบางกลางหาว ได้รวมกำลังกับพ่อขุนผาเมือง ต่อสู้ขับไล่พวกขอม และทรงสถาปนาสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี ผลงานของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีความสำคัญ เพราะได้สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับสุโขทัยจนพัฒนามาเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ณ จังหวัดสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจดังนี้ค่ะ หนึ่ง ก่อตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี พ่อขุนบางกลางหาวทรงรวบรวมผู้คนยึดอำนาจจากขอมเป็นผลสำเร็จ และทรงสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานี ทำให้คนไทยมีอิสรภาพโดยไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของขอม สอง รวบรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่น สุโขทัยมีอาณาเขตไม่กว้างขวางนักนะคะ บรรดาหัวเมืองยังคงตั้งตัวเป็นอิสระ พระองค์จึงปราบปรามรวบรวมเมืองต่างๆให้เป็นอาณาจักรเดียวกัน สาม ทำศึกสงครามเพื่อป้องกันและขยายอาณาเขต ขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดได้นำกองทัพเข้ามารุกรานเมืองตาก ซึ่งเป็นเมืองชายแดนของอาณาจักรสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พร้อมด้วยพ่อขุนรามคำแหง ทรงยกทัพเข้าไปรบจนได้รับชัยชนะ สี่ มีการติดต่อค้าขายสินค้าประเภทเครื่องปั้นดินเผา และของป่ากับอาณาจักรต่างๆ พระมหากษัตริย์ลำดับที่สองที่เราจะศึกษานะคะ บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามในราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัย พระองค์ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่นอย่างกว้างขวาง ทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะ วัฒนธรรม และวิชาการต่างๆค่ะ มาดูพระราชประวัติกันนะคะ พระประสูติการก็คือตอนที่เกิดนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับนางเสือง โดยพระองค์มีพระเชษฐาสององค์ และพระคณิษฐาสององค์ค่ะ พระนามว่า รามคำแหง ซึ่งบิดานะคะ พระราชบิดาทรงขนานนามให้นะคะ มีความหมายว่าพระรามผู้กล้าหาญ พระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีดังนี้ค่ะ ด้านการเมืองการปกครอง พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการรบ เพื่อขยายอาณาเขตของอาณาจักรและยังทรงใช้รูปแบบการปกครองแบบปิตุราชา หรือแบบพ่อปกครองลูกนั่นเองค่ะ ด้านเศรษฐกิจนะคะ มีการส่งเสริมการค้าขายแก่ประชาชนทรงใช้นโยบายที่เอื้อประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจแก่ประชาชน โดยให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ สามารถทำการค้าขายได้อย่างอิสระเสรี ด้านการจัดการระบบชลประทานนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงโปรดให้สร้างเขื่อนดินขนาดใหญ่สำหรับเก็บกักน้ำทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของตัวเมืองสุโขทัย ได้แก่เขื่อนสรีดพงษ์นะคะ เขื่อนสรีดพงษ์นี่ค่ะในภาพนี้นะคะ ทรงโปรดให้สร้างเตาเผาเครื่องสังคโลก ทรงโปรดให้สร้างเตาทุเรียงเพื่อเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ เป็นการเผาเครื่องปั้นดินเผา เป็นจำนวนมากในอาณาจักรสุโขทัยเพื่อผลิตใช้ในอาณาจักรและส่งออกไปขายยังต่างประเทศ ด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศนะคะ อาณาจักรล้านนา มีความสัมพันธ์ที่ดีกันตลอดมาโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระสหายสนิทกับพญามังรายมหาราชแล้วก็ พญางำเมืองนะคะ พญามังรายมหาราชแห่งอาณาจักรล้านนาทางตอนบนตอนเหนือนะคะ แคว้นนครศรีธรรมราช ความสัมพันธ์กับแคว้นนครศรีธรรมราชจะเน้นเรื่องพระพุทธศาสนา ด้านศิลปะวัฒนธรรมทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยที่มีชื่อว่าลายสือไทยขึ้นเมื่อ เพื่อเป็นตัวอักษรไทยนะคะ และทรงโปรดให้จารึกตัวอักษรบนหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง นับเป็นหลักฐานที่สำคัญในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยค่ะ บทเสริมความรู้นักเรียนควรจำนะคะ ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นตัวอักษรลายไทยดัดแปลงจากตัวอักษรที่เขียนหนังสือ ซึ่งมีต้นเค้ามาจากอักษรขอม บรรจงเขียนลงไปเรียงพยัญชนะและสระไว้ในบรรทัดเดียวกันนะคะ มีเครื่องหมายวรรณยุกต์เพียงสองรูปก็คือไม้เอกและกากบาทค่ะ สรุปบทเรียนนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง กรุงสุโขทัย ทรงทำนุบำรุงครองบ้านเมืองด้วยพระเมตตาธรรมต่อไพร่ฟ้าอาณาจักรราษฎร ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติไว้อย่างอเนกอนันต์มรดกของชาติที่สำคัญก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยค่ะ พระองค์ทรงประดิษฐ์ขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก อันเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้กันมาถึงปัจจุบัน บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อมาก็คือ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพญาลิไทยนั่นเองค่ะ ปีที่ขึ้นครองราชย์คือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีที่สิ้นสุดก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะคะ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์สุโขทัยที่มีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คือพระองค์ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อจากพระมหากษัตริย์สุโขทัยองค์ก่อนๆ เช่นการสร้างวัด การสร้างพระพุทธบาท พระพุทธรูป เนื่องจากเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านพระพุทธศาสนาในสมัยนั้น พระราชกรณียกิจของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย ด้านพระพุทธศาสนามีดังนี้ค่ะ ในสมัยสุโขทัยนะคะ พระองค์ทรงผนวดบิณฑบาตพิษณุโลกคืนจากอยุธยา เหตุการณ์นี้ก็คือในช่วงที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองนะคะ ได้ยึด พิษณุโลกไปนะคะ ทรงส่งคนไปจำลองพระพุทธบาท จากเขาสุมนกูฏ สุมนกูฏนะคะ รอยพระพุทธบาทจากเขาพระบาทใหญ่ พระมหาธรรมราชาลิไทยทรงสร้างประดิษฐานไว้ ณ เขาสุมนกูฏ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง นะคะ เขาสุมนกูฏ ปัจจุบันคือเขาพระบาทใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพลายเส้นรอยพระพุทธบาทจากเขาพระบาทใหญ่ พระองค์ทรงสร้างเจดีย์ทรงดอกบัวตูม พระพุทธรูปปางลีลา พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงนะคะ พระราชนิพนธ์ของพญาลิไทยพระมหากษัตริย์แห่ง ราชวงศ์สุโขทัยนะคะ ไตรภูมิพระร่วงเรื่องของการทำความดีนะคะ ความความชั่วนะคะ สามภพสามภูมิ ภพที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่เป็นมนุษย์โลก ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์อ่าถ้าทำชั่วก็ตกภพภูมินรกค่ะ จากจารึกป่ามะม่วงหลักที่หนึ่งและด้านที่สามได้เขียนจารึกไว้เกี่ยวกับ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะเมื่อแล้วออกพรรษาจึงกระทำมหาทานฉลองพระสำริดอันประดิษฐานกลางเมืองสุโขทัยฉลองสดับธรรมทุกวันถ้วยร้อยวันแล้วกระยาทานคาบนั้นทองหมื่นหนึ่งเงินหมื่นหนึ่งเบี้ยสิบล้านหมากสิบล้านผ้าจีวรสี่ร้อยบาทสี่ร้อยแต่อันฝูงลูกบ้านมาช่วยกัน อ่าอันนี้ก็จะเป็นหลักศิลาจารึกที่เขียนตอนสมัยสุโขทัยภาษาก็จะเป็นภาษาโบราณหน่อยนึงนะคะ ความหมายนะคะความหมายก็คือชาวสุโขทัยในทุกระดับชั้นนะคะมีการถือศีลฟังเทศน์ฟังธรรมและทำบุญมีการสร้างพระพุทธรูปและมีงานบุญฉลองพระแล้วก็มีคนช่วยงานบุญเยอะนะคะเยอะมากเลยนะคะอันนี้ก็แปลความจากหลักศิลาจารึกนะคะ สรุปบทเรียนเกี่ยวกับพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยทรงปรับปรุงระบบการปกครองของสุโขทัยจากระบบพ่อปกครองลูกมาเป็นการปกครองระบบธรรมราชาโดยกำหนดให้หลักธรรมเป็นกรอบของการใช้พระราชอำนาจในทางการเมืองจึงทรงอุปถัมภ์ศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมีร่องรอยก็คือกิจกรรมทางศาสนาต่างๆที่ถูกกล่าวถึงในจารึกและข้อธรรมะสำหรับพระมหากษัตริย์ไทย เรื่องต่อไปเรื่องภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยนะคะภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง การประดิษฐ์ตัวอักษรไทยค่ะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยที่เรียกว่าลายสือไทยขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ที่จารึกไว้ในหลักศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งนับตั้งแต่นั้นมาชาติไทยจึงมีอักษรไทยเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยลายสือไทยที่ประดิษฐ์ในสมัยรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ถูกปรับปรุงต่อมาจนกลายเป็นภาษาไทยในปัจจุบัน ภาพนี้ก็จะเป็นรูปแบบการใช้ตัวอักษรในสมัยสุโขทัยนะคะตัวอักษรเป็นลักษณะนี้นะคะแล้ว สระก็จะมีอยู่ในบรรทัดเดียวกันกับพยัญชนะเลย ภูมิปัญญาด้านการประดิษฐ์อักษรไทยทำให้คนไทยสามารถรักษาความรู้ ความคิดและภูมิปัญญาในด้านต่างๆ รวมทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต มีการบันทึกเรื่องราวต่างๆ เช่นหลักศิลาจารึก สุโขทัยหลักที่หนึ่งนี้นะคะทำให้ทราบเรื่องราวของคนในยุคนั้น มีการยกระดับความรู้ให้กับคนในสังคม ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมในกลุ่มชาติไทยที่ใช้ตัวอักษรแบบเดียวกัน ดังนั้นนักเรียนจึงควรอนุรักษ์ภาษาไทย อักษรไทยโดยการฝึกพูดและเขียนให้ถูกต้องนะคะ เพื่อการอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่สืบต่อไป ศิลปกรรมที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลก อันนี้จะเป็นภูมิปัญญาด้านที่สองนะคะ ศิลปกรรมสมัยสุโขทัยเป็นศิลปะที่เกิดจากความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และได้รับการถ่ายทอดมาจากวัฒนธรรมภายนอก เช่นวัฒนธรรมมอญหรือลังกา แต่สุโขทัยก็ได้พัฒนารูปแบบศิลปะเฉพาะตนด้วย ทั้งนี้จะเห็นได้จากพระพุทธชินราช พระพุทธรูปปางลีลาที่มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์สมัยสุโขทัย นอกจากพระพุทธรูปแล้วนะคะ สุโขทัยยังมีพัฒนารูปแบบเจดีย์ที่เรียกว่าเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ที่มียอดคล้ายดอกบัวตูม ดังนั้นศาสนสถาน พระพุทธรูปและเจดีย์เหล่านี้ล้วนเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นความสามารถของช่างฝีมือชาวสุโขทัยที่ถ่ายทอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เรียนรู้กันไปแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ในหน้า สามสิบแปด จากหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำนำข้อความผลงานสำคัญลงไปเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ มีคำว่าสถาปนากรุงสุโขทัย แล้วก็พระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง ประดิษฐ์อักษรไทย ผนวดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ปกครองแบบพ่อปกครองลูก แล้วก็มีพระนามพระมหากษัตริย์ ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย พ่อขุนรามคำแหง คำแรกนะคะ คำว่าสถาปนากรุงสุโขทัย เติมไปที่ช่อง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ ต่อไปข้อความที่สอง พระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง เติมไปที่ พระราชกรณียกิจของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาพระลิไทยนั่นเองนะคะ พญาลิไทยนั่นเอง ประดิษฐ์ตัวอักษรไทยเติมไปที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผนวดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเติมไปที่ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง และก็ข้อความสุดท้ายนะคะ การปกครองแบบพ่อปกครองลูก เติมไปที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูกต้อง แล้วก็เขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ข้อนี้ผิดค่ะ ข้อที่สอง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงชนช้างพ่ายแพ้แก่ขุนสามชน เจ้าเมืองฉอดข้อนี้ก็ผิดนะคะ ข้อที่สามค่ะ การประดิษฐ์อักษรไทย เป็นสิ่งที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงวางรากฐานไว้ให้แก่คนไทย ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สี่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงมีความสัมพันธ์อันดีกับพ่อขุนงำเมืองและพ่อขุนมังรายนะคะ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะ ข้อที่สี่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงพระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง ข้อนี้ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าผู้ที่พระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วงก็คือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนั่นเอง ต่อไปข้อที่หกค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ถูกต้องค่ะ ข้อที่เจ็ดในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีการปกครองบ้านเมืองแบบประชาธิปไตย ข้อนี้ผิดนะคะ ข้อที่แปดพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่เสด็จออกผนวดใช่ไหมเอ่ยใช่แล้วค่ะและข้อที่เก้าสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้มีการค้าขายกับชาวยุโรปเป็นครั้งแรกไม่ใช่นะคะข้อสิบข้อสุดท้ายนะคะในแบบฝึกหัดข้อที่สองพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาถูกต้องแล้วค่ะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดที่สามนะคะข้อที่สามให้นักเรียนยกตัวอย่างผลงานที่สำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยมาพระองค์ละหนึ่งตัวอย่างพร้อมทั้งอธิบายประโยชน์และผลงานนั้นที่มีต่อชาติไทยจากนั้นบันทึกคำตอบลงในแผนภาพ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผลงานที่สำคัญก็คือ รวมกำลังต่อสู้ขับไล่ขอมและสถาปนาสุโขทัยเป็นราชธานี ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อชาติไทยก็คือทำให้คนไทยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเรื่องอะไรดีคะลูกสำคัญที่สุดเลยเรื่องการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนั่นเองค่ะแล้วประโยชน์ต่อชาติไทยล่ะคะ ทำให้คนไทยมีตัวภาษาไทยมีอักษรไทยที่ใช้เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยผลงานสำคัญก็คือ ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ประโยชน์ของผลงานต่อชาติไทยทำให้พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง สุดท้ายนะคะการศึกษาผลงานสำคัญของพระมหากษัตริย์ไทยสมัยสุโขทัยสอดคล้องกับคุณธรรมจริยธรรมอัน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดคำตอบก็คือ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ค่ะ สรุปกิจกรรมความเข้าใจที่คงทนนะคะให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความคำตอบที่ถูกต้องเกี่ยวกับ บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะข้อความแรกบอกว่าบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยมีความสำคัญในการสร้างความเจริญและพัฒนาประเทศที่ส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน ข้อความที่สองบอกว่าบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยคือผู้ที่กอบกู้เอกราชของชาติไทยจากพม่าคำตอบที่ถูกคือข้อความข้างบนนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปวันนี้จบไปแล้วหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่คุณครูได้นำเสนอไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ